ขอบคุณค่ะ
อ๋อถ้าหนูเดินไปทางนู้นเลยดีกว่าลูก
ขอ ได้
โอ้ย
ผมไม่รู้
อาจารย์ คือ
โอ้ย
คือ
มันต้องคุกเข่าเลยเหรอ
อาจารย์คือแบบเรื่องทั้งหมดอะมันเกิดจากแบบ เด็กอะ แล้วอาจารย์ต้องลงมา เคลียร์ลงมา แบบ มันไม่จำเป็นเลยอะค่ะ แล้วคือ
เข้าใจ
หนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้ คอยแบบ ผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะ
ครับ
หนูรู้ว่าอาจารย์แบบ เป็นยังไงอะค่ะแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ เป็นแบบเนี้ยค่ะหนูเลยอยากกราบขอโทษอาจารย์นะคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ก็เจ็บปวด สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ กลืนทั้งเลือดและก็กลืนทั้งน้ำตา เพื่อ มันต้องเดินหน้าต่อ น้องเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่ สำนึกแล้วก็ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องตะแบงแถไปอีกแล้วผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ในแบบนี้เมื่อวานนี้ผมยังดุดันอยู่ยัง พี่หนุ่มบอกว่า ในรอบ 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่าในเมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ ให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง กระแนะกระแหนกันอีกไม่ต้อง เหน็บแนมกันไม่ต้อง เอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ เกิดประโยชน์อยู่แล้วอาจารย์
ดูแลตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ จริงๆ
<chuckles> มา
<laughs>
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว
คือ
ก็อยากตอนแรก
กูทำกันต้อง 2-3 วันเหนื่อยแทบตายไม่หลับไม่ได้นอนจบแล้วเหรอ
จบแล้วครับพี่ ก็พี่ประจักษ์อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ให้อภัยเด็กมัน
คืออย่างนี้นะครับคือผมแยกไปอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวคุณจะเข้าใจในมุมมองที่ผิดกันไป คือวันนี้ถ้าที่ผมจับประเด็นได้เนี่ยคือหนูยังคงยืนยันในสิ่งที่หนูกำลังขอโทษอาจารย์เพราะว่าหนูขอโทษในกรณีที่ว่าตัวหนูเองอาจจะทำบางเรื่องที่ทำให้อาจารย์ไม่สบายใจกับค่ายไม่สบายใจแต่หนูยังยืนยันใช่ไหมว่าไอ้คลิปพวกนี้หนูไม่ได้เป็นคนส่งไปให้ทางเพจต่างๆหนูยืนยันนะฮะมันไอ้การขอโทษครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิป
ค่ะ หนูยืนยันค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแบบอะไรหนูขอโทษในสิ่งที่หนูรู้สึกไม่สบายใจที่หนูทำลงไปแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ไม่สบายใจ
อืม
ในสิ่งที่หนูแบบหนูทำลงไปจริงๆก็คือแบบโพสต์อะไรพวกนี้ค่ะ โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของหนูอะค่ะที่หนูโพสต์ลงไป
อืม
ค่ะ
ในมุมอาจารย์เอง
ก็
เรื่องของ ยังมีคงติดใจอะไรยังไงไหมหรือว่าคิดว่าคืออันนี้มันต้องแยกอย่างนี้นะฮะ คือเพื่อความเป็นธรรมอ่ะผมบอกอย่างนี้ก็ไอ้เรื่องของการขอโทษขอโพยมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดยังคิดว่ามันมีประเด็นค้างคาใจที่จำเป็นที่จะต้องใช้กฎหมายในการดำเนินการต่อเป็นสิทธิ์ของอาจารย์นะฮะผมเชื่อว่าทุกคนก็เคารพสิทธิ์ของแต่ละคน
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวโมเองก็ต้องยอมรับสิทธิ์ถ้าเขายังคิดว่าเขาต้องดำเนินคดีต่อไปคือเพื่อความเป็นธรรมของทุกๆฝ่ายมันไม่ใช่ว่าขอโทษกันตรงนี้แล้ว
จะจบเรื่อง
มันไม่ใช่มันอาจจะจำเป็นที่โอเค อาจารย์ยังจำเป็นต้องดูต่อไปหรือวันนี้ให้มันจบตรงนี้แต่ถ้าเกิดมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการหรือไงอาจารย์ก็ต้องบอกให้มันชัดเจนนะ
ก็คงจบแบบแมนๆนี่แหละพี่เพราะว่า
อืม
ไปสืบสาวราวเรื่องไปต่อจากนี้ก็คงจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับผมมันเจ็บจนจุกอ่ะต้องขอโทษ
ครับ
อาจจะเป็นน้ำตาของลูกผู้ชายที่ผมไม่เข้มแข็งตลอดนะ ผมไม่จำเป็นต้องเสียน้ำตาก็ได้แต่ มันเป็นทั้งชีวิตที่ผมสร้างมา ลำไยมันก็พลาด นะก็ผ่านไป หลังจากนี้ก็ทำงานนะครับก็ไม่มีอะไร ก็น้องก็จะได้ตั้งใจทำงาน ผมยอมคืนเลือดเอง ทั้งลำไยทั้งไหทองคำก็ต้องเดินต่อไป ผมยอมเจ็บยอมเสียน้ำตาออกรายการนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ผมต้อง ผมเป็นอัศวินด้วยผมเป็นนักรบด้วย นักรบต้องมีบาดแผล แต่ว่า มันมีภาพเนี่ย ฝังอยู่ใน YouTube ตลอดชีวิต มันก็เจ็บปวด ก็ให้มันผ่านไปนะก็เข้าใจขอบคุณพี่หนุ่มที่ทำให้มันลงเอยดีๆหลายๆอย่าง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเพียงแต่ว่าผมมาแค่มองว่า ในใจผมก็ไม่คิดว่าจะมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยุติการจะฟ้องร้องอะไรกันผมไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นผมคิดแค่ว่าโอเค
ให้ขอโทษกัน
แค่ขอโทษกันถ้าเกิดคุณก็จะขออยากจะขอโทษอะไรตามที่หนูอยากขอโทษหนูก็ขอโทษแต่ผมก็ไม่คิดว่าอาจารย์จะใจกว้างถึงบอกถึงขนาดว่าโอเคงั้น
ใช่ครับ
ไม่ฟื้นปล่อยหาตะเข็บแล้วช่างมันผ่านไปอะไรเงี้ยโอเคผมไม่คิดถึงขั้นนั้นจริงนะฮะโอเคอาจารย์แบบนี้ก็โอเค ถ้ามันจบตรงนี้ได้ก็โอเคแต่ว่าหนู อาจจำเป็นต้องเป็นหูเป็นตา ให้กับทางฝั่งของไหทองคำเขาด้วยเพราะ
ค่ะ
มันก็มีความเดือดร้อน
ค่ะ
นะในมุมหนึ่งนะฮะต้องบอกแบบนี้ ทีเนี้ยหลายคนกำลัง พุ่งประเด็นที่เรื่องไอ้ของยูลงยูริอะไรเงี้ยนะคือผมบอกงี้อาจารย์จริงแล้วเรื่องนี้มันเป็นเหตุผลทับซ้อนผมได้มีการอธิบายไว้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของคำว่ายูริมันคืออะไรกันแน่เนี่ยไปย้อนหาในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ผมไม่อยากเล่าต่อมันเหมือนกับเรื่องเขาจบตรงนี้แล้วไปเล่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปกระพือขึ้นมาอีก
อ๋อครับ
ผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะแต่ถ้าอยากจะรู้ก่อนหน้านี้มันคืออะไรเรื่องของยูริเนี่ยนะที่อาจารย์พูดไปฟังในเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อกี้ผมอธิบายไว้ นะแต่ตรงนี้มันพอมาจบแล้วผมก็คงไม่พูดอะไรพูดอะไรไม่ได้แล้ว
คงไม่ต้องย้อนกันไปแล้วล่ะครับพี่
ประมาณแบบนั้น มันคงทำอะไรต่อไม่ได้แล้วล่ะ ดำเนินรายการต่อไม่ได้แล้ว มันต้องจบแล้วเพราะไม่งั้นมันพูดไปเดี๋ยวมันก็บรรยากาศมันจะเสีย
ครับ เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง ได้เบิ่งคลิปบางส่วนบางตอนจากรายการโหนกระแสเนาะครับผมเนาะ พี่น้องมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่ สำหรับตัวบ่าวอีสานรู้สึกว่าเป็นการจบที่ดีและจบที่สวยต่างคนต่างให้อภัยซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าเว้าถึงความผิดเนาะครับผมเนาะ ทุกคนมีส่วนร่วมมีความผิดในเรื่องนี้ อยู่ที่ใครจะผิดในประเด็นไหนเท่านั้นเอง ที่อาจารย์ประจักษ์ชัยให้อภัยทางน้องโม อันนี้บ่าวอีสานเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ต่างคนต่างเจ็บเนาะครับผมเนาะ ต่างคนต่างมีบาดแผลอยู่แล้ว ในเรื่องนี้ต่างคนต่างย่อมมีบาดแผลอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้แฟนคลับ FC แยกกันเป็นสองฝักสองฝ่าย อินฟลูเอนเซอร์เพจชื่อดัง ทนายความก็ยังแบ่งกันเป็นสองฝักสองฝ่ายเนาะครับผมเนาะ ในเรื่องนี้ มื้อนี้หาทางลงได้ หาทางจบได้สวยแบบนี้ อันนี้ขอชื่นชมอันดับแรกนั่นคือ อาจารย์ประจักษ์ชัยเนาะครับผมเนาะที่ยอมให้โอกาสทางน้องโม ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ในมื้อนี้ อาจารย์ประจักษ์ชัยได้ใจ FC ไปเต็มๆ ได้ใจคนที่ติดตามเรื่องนี้ไปเต็มๆ พี่น้อง FC ไทยเฮากะสิได้นอนกันสักทีเนาะครับผมเนาะ หลายคนติดตามมา 3-4 มื้อแล้วบ่ได้หลับบ่ได้นอนว่าซั่นเด้ นอนได้แล้วเด้อพวกเจ้านอนได้แล้วเด้อ ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใด เบิ่งโหนกระแสแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดในมื้อนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้ ก่อนที่จะคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม